สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ มื้อนี้สิพามาเมืองครับมี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าอยากเมืองวิธีการโหลดปูน ขึ้นไซโลเนาะครับเนาะ แต่ว่าขออนุญาตเจ้าของสถานที่เพิ่นแล้วเพิ่นว่าถ่ายได้อยู่ครับแต่ว่าอย่าอย่าถ่ายหลายเพิ่นเนาะ มันก็สิได้หน่อยนึงเนาะครับเนาะเฮาเมืองวิธีการโหลดปูนเลยครับบ่เป็น บ่ไปละลาบละล้วงสถานที่เพิ่นเนาะ <coughs> อันนี้คือท่อลมครับ ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้อครับเด้อ เริ่มที่แรกเลยต่อสายลมก่อนครับ อันนี้ท่อลมนี่มันสิไปตามนี่ครับไปตาม อันนี้คือสายปูนครับท่อทรงครับ อันนี้ท่อทรงมันขึ้นถัง ขึ้นไปไปถังก่อนครับจังลงมาครับ ครับต่อสายส่งเลยครับ ฮึ งานเขา งานเขางานเขางานเขา แนนอิงติ้ง อันนี้ส่งจากรถครับ เอ๊ะ มันเป็นหยังมันคือหัวบาตีโอ้ยอันนี้มันหลุดครับเนี่ย ลูกยางกันหัวนี่มันหลุด เออเพิ่นเฮ็ดให้จังไดเนาะเนาะ มันก็หัวแล้ว ต้องลงจังซี่ครับ ต้องลงจังซี่ เนี่ยล่ะเพิ่นเพิ่นสิปล่อยซะนี่ล่ะ เนี่ยครับเป็นเป็นเป็น เป็นเข่าถังเนาะ นี่ครับเพิ่นบ่เคลียร์ ปิดไหมครับ ปิดฝาถังเนี่ยนะครับเรียบร้อยมาปั๊มลมไหมครับ เดิมเลยเนาะครับ ห้าสิบหก ยิงเกียร์ฝาก ปล่อยเลยครับ อ่าได้ระบาดเนี่ย เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าเร่งเลยไปมันสีสั้นจังสิ โอแมน เกียร์มันสั้นครับ เนี่ยพอดีครับสั้นนี่พอดี ห้าสิบหกเนาะ พอเมืองเกียร์ลม วันนี้ลูกยางไงพอดี เพราะว่ามันเป็นโรงงานโรงงานจีนเพิ่นบ่ให้ลงรถเนาะนะครับเกียร์ลมมันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเรื่อย หลักการของมันคือว่า ปูนนี่เอาล่มเป่าบ่ได้หรอกครับจังไดก็คือคือล่มเป่าบ่ได้ล่มนี่ มาทำงานเพื่อเพื่อสิตีตีปูนเนี่ยมันแตก ให้มันเป็นฝุ่น ฝุ่นอัดอยู่นี่เลยครับ เนี่ยส้มนี่มันสิเป็นผ้าใบยาวมาแต่ปุ่นเนาะ อันนี้คือกันครับเราอยู่ใต้อีก เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นอัดแน่นอัดแน่นอยู่ในถังนี่ปุ๊บ แล้วเขาก็ปล่อยว่าวปูนจังซี่มันบ่มีหมองไปมันก็เลยขึ้นไปถังขึ้นเนาะนี่แหละนี่แหละคือหลักการมันครับ ถ้าเฮาลมเป่านี่ลมเป่า เป่ามันก็สิไปเป็นหู้ คือมันบ่กระจายปูนมันบ่กระจายครับ นี่ตัวนี้คือตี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 ปูนให้มันแตกว่าง่ายๆครับตีปูนมันแตกให้มันเป็นผง เออแล้วก็มันก็มีลมอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ในถังนี่มันก็เลยออกครับ เอาไปครับบาดนี้ พอได้ล่ะเนี่ยเนี่ยเกลมมันสิอยู่ประมาณ ถ้ามันเต็มนี่มันก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่เพิ่นขีดไว้อยู่เพิ่นตั้งไว้แล้วเนาะเกลมมันตั้งไว้แล้ว ต้องมันก็ได้ว่ามันซ้ำได้ อ่า มันเต็มแล้วมันตัดออกเองครับ หรือมันเต็ม เดี๋ยวครับรอรอมันเต็มกันครับห้าสิบหกเนาะบางหันเนาะ จากนาทีถ้ามันมีปูนนี่มันเต็มไว้อยู่ครับถ้ามันบ่มีปูนนี่ถ้ามีมีแต่ถังเปล่านี่อัดลมอยู่ สองชั่วโมงบ่เต็มครับเพราะว่าถังมันใหญ่เนาะ ถ้าสิเฮาสิเอาเอาลมเข้าไปแทนที่ในถังนี่บ่เต็มง่ายครับสองชั่วโมงบ่เต็มแต่ว่าถ้ามีปูนนี่ มันแทนที่กันแทนที่พื้นที่ว่างมันหน่อยมันก็เลยเต็มไว้ครับ ตอนนี้ก็ได้ ได้หลายแล้วครับเพราะขีดนี่เพิ่นปล่อยได้ละประมาณนี้ปล่อยได้แล้วครับลมมันหลายแล้ว ประมาณนี้เนาะเอาบาดนี้เริ่มปล่อยครับได้เท่าไหร่ละห้าสิบหก ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ หนึ่งสองแปดนาทีครับแปดนาทีได้แปดนาทีเก้านาทีลมเต็ม เริ่มปล่อยแปดโมงสองอ่าลองมาครับตอนนี้ตอนนี้มันมันมันเป็นท่อลมเนาะเอายิ่งส่งก่อนครับ เนี่ย ส่งมาตามท่อนี่ตามท่อนี่ตามท่อขึ้นนี่ครับปุ๊บถ้าเขาบ่ส่งเป็นเป็นหยังต้องส่งมาดีครับถ้าบ่ส่งนี่ตอนนี้เป็นท่อปูนปูนออกมามันสิย้อนขึ้นมานี่ มันสิมันสิขึ้นบ่ได้มันสิขึ้นมานี่มันสิไหลกลับ ถ้าต้องส่งจักหน่อยส่งซอยมันครับ เนี่ยส่งปุ๊บ เปิดปูนบานครับ เปิดปูน อ่าออกแล้วครับเนี่ย อ่าออกแล้วไปแล้ว เนี่ยครับปูนไหลตามนี่แหละครับตามนี้ตามนี้คืนนี้ครับบกล้าไทยครึ่งถังครึ่งถังนี่สูงประมาณ ตึกสามชั้นครับบกล้าไทยถังเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไทย ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วครับ สิบกว่านาทีครับแต่ว่ายังบ่ยังบ่เป็นหยังดอกยังบ่ทันมีหยังเกิดขึ้นดอก ใช่ละเวลาผมอยู่ใช่ละ แปดโมงยี่สิบห้า บ่ต้องไปเมืองเลยครับนอนนั่งเล่นอยู่หน้ารถสบายสบาย <laughs> โอ้ว่าสิบ่ทายไปหาเพิ่น รอเวลาอย่างเดียวครับคลิปหน้าเด้อครับฝากติดตามเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้เฮ็ดปล่อยปูนกันครับ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะปูนใส่มาสามสิบเอ็ดตันเจ็ดร้อยครับในถังนี่ครับ ว่ามันสิได้มันจักนาทีมันสิแล้ว คลิปหน้าติดต่อพ่อสาวหมิวไว้แล้วพ่อสาวหมิวสิพาไปล่าปลาน้ำลีกเพิ่นว่า เอ่อนัดนัดไว้แล้วนัดไว้แล้ว ฝากติดตามครับเมืองหลายๆเด้อครับติดตามผมหลายๆเด้อผม ผมก็จักเสียงบ่เสียงเด้อผมเสียงหลายเติบเด้อ มันต้องขี่เรือลงไปครับขี่เรือลงไปกลางด่างเนาะกลางม่องกลางม่องในน้ำลีกครับ ก็น้ำก็คือสิลึกเติบอยู่ดอกผมว่า <laughs> เนี่ยมันลักษณะเนาะ เป็นหยังก็อยากให้ติดตามเป็นหยังก็อยากฝากให้เมืองหลายๆครับ ผมย่านพ่อแล้วยันผมตกน้ำเนี่ย <laughs> คิดว่าดีกับลูกเขาบอกว่าจะสิโอ้ยคิดดีอยู่เด้อพอเด้อ <laughs> เออ เดี๋ยวเลยเลยอยากให้อัน เมืองหลายๆครับเมืองหลายๆติดต่อไปแล้วครับติดต่อแต่คลิปแต่รอบรอบวังก่อนนะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นค่าเวียกเนาะ เพิ่นค่าเวียกเพิ่นบ่ได้ไปก็เลยพลาดครับว่าว่าวันจันทร์สิมื้อมื้อนี้วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์สิไปตรวจโควิดก่อนครับ ตรวจโควิดรอผลอีกมื้อนึงเป็นวันจันทร์ครับได้ข้ามครับเพราะว่าบ่ได้มันต้องมันต้องมีผลผลออกแล้วจังได้ข้ามเด้ครับ ถ้าผลบ่ออกนี่คือบ่ได้ข้ามต้องต้องให้ผลออกก่อน ผลผลออกแล้วเราจังไปเอาใบนี่ไปยื่นยื่นยื่นตามที่ว่าเพิ่นขอเมืองว่าเอาเขาเขามาได้จังซั่นจังซี่นะครับ ผลนี่มาตรฐานแน่นอนครับเพราะว่าบริษัทผมก็เคยก็มาตรวจพ่ออยู่นี่คนหนึ่งคือกัน คือรอผลแล้วสิข้ามไปผลออกมาแล้วแทนที่เขาสิเอาผลมาให้บ่แม่นครับเอารถเอารถโรงพยาบาลมาหับเลย <laughs> เพิ่นได้รูปมาอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเศร้าแล้วครับประมาณ ไปนอนโรงพยาบาลสนามผมไปเยี่ยมเราอยู่บ่ได้ไปเยี่ยมหรอกครับคือเอาเอาเขาเอาน้ำไปส่งกันแล้วก็ คือออกหนีเพิ่นมีหม่องปล่อยไว้เนาะเออเอาเขาไปไปว่างไว้บ่แม่นปล่อยไว้เอาว่างไว้ปุ๊บ เออแล้วก็เพิ่นก็สิออกมาเอานะบ่เห็นกันครับเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีโรงพยาบาลสนาม ประมาณสองอาทิตย์ครับออกแล้วตอนนี้ออกแล้วหาย ตอนนี้ก็ เกือบสามสิบแล้วครับแต่ว่าควนออกกองหลายๆแล้วผมสิพาลงไปเมืองปฏิกิริยาว่ามันเป็นจังไดแล้ว ตี ตีเกือบสามสิบอ่ะไปครับไปเมืองบัดนี้ว่ามันเป็นจังไดครับ สามสิบนาทีผ่านไปครับฟังเสียง โอ้เบิดดีๆครับ เสียงผิดแล้ว สามสิบนาที บ่ถึงหรอกครับบ่ถึงสี่สิบหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางอากาศมันออกหลายเด้อ งูเหลือมไงลอยน้ำ <laughs> ดีสายมันบ่ดีแห้งถ้าดีแห้งนี่ไปบ่เป็นเลยครับเป็นงูเหลือมไง อ่าตรงนี้มันสิเป็นกรองอากาศครับเพราะว่าในถังนี่ถ้าบ่มีกรองอากาศนี่ มันบ่มีหม่องระบายแล้ว เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว เนี่ยครับลมมันตกเนี่ยเนี่ยลมมันตกแล้ว ตกแล้วคือคือปูนเบิด นี่คือมันไปบ่ได้แล้วครับนี่แบบลักษณะแบบนี้คือปูนมันเบิดแล้วนะครับมันไปบ่ได้แล้ว ลมนี่บ่บ่สามารถที่ที่มาอัดเต็มในถังนี่ได้ไว นะครับปกติแต่มันมันปูนมันย่างนี่มันสิขึ้นไว้ครับนี่มันสิขึ้นไว้ นี่มันบ่มีแล้วบ่มีแล้วเบิดแล้ว เปิดลองมันมาอีกฮะ เหยียบซ้ายกับหูครับเนี่ยซ้ายนี่ บ่มีแล้ว เรียบร้อยแล้วครับเบิดแท้เบิดแท้ เบิดแท้เบิดแท้ แปด เริ่มเป่าแปดโมงสอง เท่าใดล่ะเป็นเท่าใดล่ะ สิบยี่สิบ โอ้ไรยากครับ คิดเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบอกง่ายๆคือว่า เครื่องชั่วโมงเนาะ เกือบเครื่องชั่วโมงแล้วครับเก็บสายยังเรียบร้อยก็คือสี่สิบนาทีพอดีครับ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับ ก็ แบบแบบบ้านๆเด้อครับเด้อ ถ้าแม่นไผมีแบบว่าเออมันผิดมองหันมองนี้ก็คอมเมนต์บอกกันเด้อครับเด้อสายปูนผงเฮาเนาะ ผมก็สิได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากเมืองว่าเฮาเฮาปล่อยจังไดเฮาขึ้นจังไดมันโดนปานใดครับ นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับได้เก็บสายไว้ครับ เสร็จแล้วเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันไหมครับคลิปนี้สิเรียบร้อยครับ การเป่าปูน การถ่ายปูนผงขึ้นไซโลครับ เรียบร้อยครับผมติดตามคลิปหน้าล่าปลาแม่น้ำลีกกับพ่อสาวหมิวครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ